สวัสดีค่ะพี่พูน
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่พูนกินไป ประมาณกี่ซองคะได้ผลค่ะ
สามซองก็กินไปตอนแรกมันก็ปวดเมื่อยนิดๆหน่อยๆแล้วกินไปพอพอกินปุ๊บ ตอนเช้ามันก็ถ่ายง่ายท้องว่างเบาเลยล่ะหายมึนหัวเมาหัว
แต่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างพี่พูนทานไปหมดประมาณ
สามห่อแล้วนะ
สามห่อแล้วเนาะ
อืมสามห่อ
อ่า
เข้าห่อที่สี่นี่แล้วเนี่ย
แล้วก็ว่าลดน้ำหนักได้ด้วยเนาะ
ค่ะลดน้ำหนักลดน้ำหนักไปได้สองโลแล้ว เมื่อก่อนอยากนวดจังเลยแทบจะอยากนวดน้องพรตลอดตัวนี้เบาเลยลูกค้าที่เขามาซื้อของแล้วก็เล่าให้เขาฟังบอกโอ้ทำไมยุบได้บอกก็กินกาแฟตัวนี้ดิ่งดีเลยถ่ายระบายเขาเป็นวิธีดวงเขาไม่ถ่ายก็แนะนำให้เขากิน แนะนำให้เขาสามซองเขาก็ไปกินเขาบอกดีมากเขามาสั่งสั่งสั่งกัน
เออ
อืม เองไม่เคยกินกาแฟตัวไหนที่มันตอบโจทย์อย่างนี้เลย ไม่มีน้ำตาลไม่หวานไม่อะไรเงี้ยโอเคแล้ว
แต่ระบบขับถ่ายนี่สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลย
อืม
แล้ว ขอโทษนะ หยาบคายหน่อย ล้างก้นเงี้ยมันเลื่อมเลยใช่ใช่
โอ้ ขอบคุณมากค่ะพี่พูน
ค่ะค่ะ
หลังจากที่ท่านได้ฟัง การแบ่งปันประสบการณ์จากการใช้สินค้าแล้ว ท่านใดสนใจ หรือต้องการดูแลสุขภาพ ก็สามารถติดต่อได้ที่ผมเชนสุโขทัย ศูนย์ขยายงานจังหวัดสุโขทัยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า ได้เช่นเดียวกัน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงตลอดไปสวัสดีครับ